ทำคลิปสอนเชื่อมทรงนักเรียนหน่อยครับพี่อ่านะครับ มี เอฟ ซี นะครับขอเข้ามาน้องๆขอเข้ามาวันนี้นะครับมาดูเทคนิคการตัดทรงนักเรียนการเชื่อมทรงนะครับไม่มีพื้นฐานก็สามารถตัดได้นะครับขั้นตอนแรกนะครับช่างศรจะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับในการไถครึ่งหนึ่งของศีรษะครับตรงขมับก็ไถขึ้นไปหาขวัญนะครับใส่ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ด้านบนนะครับให้ไถครึ่งหนึ่งของศีรษะครับขวัญนะครับให้ไถย้ำๆเพราะเส้นผมจะมีความหนาแน่นตรงนี้ นะครับ ไถย้ำๆไถย้อนเส้นผมนะครับเส้นผมล้มไปฝั่งไหนล้มไปทิศทางไหนนะครับ ให้ไถย้อน นะครับด้านบนศีรษะก็ให้ไถครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ไถย้อนผมขึ้นมาเลยครับ เมื่อเราไถย้อนนะครับเสร็จแล้วฟันรองไม่ต้องถอดครับ ไถตามเส้นผมมาด้านหน้าครับ ด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมครับ เพื่อทำการเชื่อมทำการลบ ขอบนะครับ เพราะผมมันจะเป็นชั้นนะครับตรงนี้เราเชื่อมเพื่อทำการลบขอบ อ่าเสร็จแล้วถอดฟันออกครับ ใช้หวีในการยกเชื่อม นะครับยกเชื่อมไปด้านหน้า โดยเอาไกด์ไลน์จากเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราไถไปนะครับ ยกเชื่อมยกรอยนะครับด้านหน้าเพื่อเลี้ยงความยาว วางหวีแบบนี้ครับ ตรงไหนที่ยังไม่สวยครับยังไม่เสมอยังไม่เท่ากันเก็บครับเก็บรายละเอียดเชื่อม ส่วนผมด้านหน้าครับยกขึ้นลักษณะแบบนี้ครับตรงไหนหนาตรงไหนยาวตรงที่ผมยาวใช้หวียกขึ้นมาแบบนี้แล้วใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัดออกไปเลย ได้แล้วครับความยาวความหนา ตรงไหนหนาครับใช้หวียกขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีความยาวตัดออกเลย เป็นผมจะนะครับโดนตัดแบบสไลด์นะครับจะไม่เป็นขอบ สวยงามครับจะใช้ปัตเตอร์เลียนหรือใช้กรรไกรก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของช่าง เสร็จแล้วช่างศรจะใช้กรรไกรฟันปลามาช่วยในการ ลดเนื้อผมครับตรงไหนมีเส้นผมหนา เสร็จแล้วครับขั้นตอน หนึ่งจุดห้า เราก็มาใช้ฟันรองนะครับ เบอร์หนึ่ง ดูตรงขมับครับ ให้ไถต่ำนะครับกว่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า เมื่อกี้นะครับให้ไถไถต่ำกว่าเพื่อทำการเชื่อม โดยใช้เบอร์หนึ่งนะครับเชื่อม เชื่อมขึ้นไปหาเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราไถรอบแรก ยกขึ้นไปแบบนี้ครับ ใช้เบอร์หนึ่งไถไปให้รอบศีรษะครับ เสร็จแล้วถอดฟันออกครับใส่ฟันรอง ศูนย์จุดห้า เพื่อเชื่อมกับเบอร์หนึ่งที่เราไถเมื่อกี้ครับให้ต่ำลงมานะครับ ต่ำลงมา เพื่อเชื่อมกับเบอร์หนึ่ง เสร็จแล้วครับดูนะครับ ดูจุดที่เราจะเชื่อมเราจะไถขาวนะครับ ให้ปรับฟันครับ ปรับฟันก่อนก็ได้นะครับหรือไถขาวขึ้นไปก่อน ให้ต่ำกว่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า ที่เราไถรอบสุดท้ายนะครับ และปรับฟันเชื่อมครับ เชื่อมกับเบอร์ ศูนย์จุดห้า ผมจะมีความเงาขึ้นมาทันทีครับ จุดเชื่อมจะไม่เป็นขอบสวยเลยครับ อ่าตีนผมแล้วก็ปรับขาวครับ ปรับฟันชิดแล้วไถขึ้นไปเชื่อมขึ้นไป เชื่อมกับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าให้ต่ำ ลงมานะครับ อ่าผมจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นแถวเป็นแถวนะครับ แต่ละเบอร์ผมจะมีความเงาครับ ทำแบบนี้รอบศีรษะครับเนี่ยครับจะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าทำในลักษณะที่ช่างศรแนะนำก็ขอขอบคุณครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ขอบคุณครับ